นอนลงวะ
อันนี้ไม่ใช่เป็นการบังคับช้างนะครับผม
นอน
ในการขี่ช้างก็ต้อง
นอนลง
มีเทคนิคนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เขาเชื่อฟังอยู่นะครับ โดยการที่
ก็แซงที่ไหน
บุญแซงอือ โอ้วินาทีนี้ครับผม เจ๋วมากเลยครับ ขึ้นได้ไหม โอ้ ขึ้นได้จริงครับช้างก็รู้ครับผม เขารู้มากครับช้างครับผม เก็บตะขอให้อีกนะครับโอ้โหครับ ครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับช้างพ่อใหญ่นะครับโอเคครับผม อ่ะเข้าไปเลยครับ จูงกะสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม ในวันนี้เรามาดู แม่บ้านของเรานะครับผม จะให้เขาได้ ขึ้นพ่อใหญ่บ้างนะครับผม ขี่พ่อใหญ่บ้างนะครับ ในช่วงที่ ไม่ได้มีงานนะครับผม จะได้จับกันได้ทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พ่อใหญ่จะใจดีกับ ควานช้างหญิง ทุกคนไหมครับผม โดยเฉพาะแม่บ้านของเราเนี่ยนะครับ จะมีประสบการณ์ในการ ขี่ช้างบ้างไหมครับผม พ่อใหญ่ ให้แม่บ้านขึ้นขี่หน่อยเด้อพ่อ เขาจะขึ้นด้วยวิธีไหนครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ไอ้ไหวไหววะ
นอนนอน
ถอยยง
นอนลง นอนลง
โอ้แม่บ้านจะให้ช้างนอนนะครับโอ้เขาฟังนะครับผม
นอนลง
เขาฟังนะครับ
นอนนอน นอนลง นอน
ต้องกล้อมต้องกล้อมนี่ยังต้องกล้อมต้องกล้อม พ่อใหญ่จะให้ขึ้นอยู่พ่อใหญ่ใจดี เดี๋ยวนี้จะได้เดินนะครับโดยแม่บ้านของเรานะครับขึ้นขี่ ให้พ่อใหญ่ขี่ก่อนครับ เดี๋ยวมาลุ้นว่าแม่บ้าน <laughs> พ่อใหญ่จะใจดีหรือเปล่านะครับผม
นอนนอนนอนลง
สั่งได้หรือเปล่านะครับ
นอนนอนลง
โอ้
นอนลง นี่นะฮะ นอนลงวะ
อันนี้ไม่ใช่เป็นการบังคับช้างนะครับผม
นอนลง นอน
ในการขี่ช้างก็ต้อง
นอนลง นอนนะ
มีเทคนิคนะครับผม
เออ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
นอนลง
เขาเชื่อฟังอยู่นะครับ โดยการที่
ก็แซงที่ไหน
บุญแซงอือ โอ้วินาทีนี้ครับผม เจ๋วมากเลยครับ ขึ้นได้ไหม โอ้ ขึ้นได้จริงครับช้างก็รู้ครับผม เขารู้มากครับช้างครับผม เก็บตะขอให้อีกนะครับโอ้โหครับ พ่อใหญ่ใจดีกับ ควานทุกคนจริงๆครับผมอันนี้ยอมรับเลยนะครับ ไปแล้วครับ ช้างยังไม่ได้กินน้ำเลยเดี๋ยวเราขี่ไปกินที่ กินน้ำที่
ถอยไปหอบไป
โรงงานกระดาษครับน้ำไหลไหลดีครับผม
หอบเร็วหอบหอบ หอบค่ะหอบ หอบไป หอบค่ะหอบเร็ว หอบหอบหอบ
โอ้เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากครับผมควานช้างหญิง โดยแม่บ้านของผมเองนะครับบังคับช้าง เขาก็ใจดีนะครับผม นี่แหละครับ ตอนนี้เรามี คนน้อยนะครับผมในการช่วยดูแลช้างครับผมต้องฝึกจับกันทุกคน
หอบได้
วันหน้าก็จะให้ ควานศิลป์บ้านนะครับผมให้เขาจับได้ทุกเชือกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช้างพ่อใหญ่หรือว่าจะเป็นช้าง แม่พังรัศมีนะครับหรือว่าจะเป็นสิริมงคลบารมีนะครับเราต้องช่วยๆกันนะครับหอบหญ้าไปกินแล้วครับผม โอ้ไปแล้วครับ อ่ะเถิดจี เออ นานเลยนะครับที่แม่บ้านไม่เคยได้ขึ้นขี่นะครับผม
หอบค่ะหอบแล้ว ทำมาตั้งแบบเกียร์
หอบหญ้าไปกินแล้วครับผม โอ้เท่มากเลยครับ ในบ้านของเรา ขี่พ่อใหญ่ได้เลยนะครับ ถ้าไปแห่งานด้วยกันนี่ เปลี่ยนให้เป็นควานสำรองได้เลยนะครับผม เราก็ควบคุมด้วยการที่ต้อง ระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม
ทำไมเลยนะ พ่อใหญ่ลงไปหยุดทำไม
ไปเลยครับ จิไปเปิดน้ำให้ช้างกินหน่อย
เปิดอยู่ไหน
อยู่โรงงานกระดาษไปลูก
สวัสดีครับ
ไปโรงเรียนวันแรกเป็นยังไงครับ
สนุกครับ
สนุก
ครับ
โอ้ ไปเดินตามพ่อใหญ่ไปเลยเออไปดักรออยู่นั่นก็ได้ เจาะยังมั่ง รอตากล้องหน่อยครับเดินไม่ทัน จะได้ภาพสวยๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับผม โอ้พ่อใหญ่หล่อมากครับผม งายาวแล้วนะครับพ่อใหญ่ไขว้กันแล้วครับผม เม็ดสามสิบนะครับเม็ดครึ่งนะครับงาพ่อใหญ่ เดินสง่าครับ โอ้โห แม่บ้านแมนมากครับผม ดูขึ้นขี่แล้วดูเท่ครับ อ่ะพลิ้วครับ นี่แหละพ่อใหญ่เชื่อฟังอยู่แล้วพ่อใหญ่ใจดีกับทุกคน ทุกท่านนะครับผม โอ้เขาสั่งช้างนอนได้นะครับผมก็ดีใจด้วย เขาผ่านครับผม อ่าก็กินบ้างอะไรบ้างครับข้างทางนะครับ จะได้มีแรง อ่ะ รีบมากินน้ำเร็วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยังไม่ได้กินน้ำเลย เกาะเราจู้เบจู้เตือดจั่ว เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่มากินน้ำตรงนี้นะครับผม
พี่ก็เบไปไหนบัดละลูก
ทู่ชีจึงว่าบน สละสละกี่ละบนเก้าอี้กี่ละ เออ โอเค ดีเลยเตือดเจียเกาะยิงข้าง เตือดเจีย
แพนด้าลบ
เป็นได้ขวางทางพ่อใหญ่ จีจับสายยางให้ช้างกินเลยจี
ลบเลยลบเลย
พอเอา
จับออกจับสายยาง
ก็ สายยางให้จริงไหมปะ
ไม่ไม่ถอดเสื้อผ้าออกก่อน วันหลังถอดเสื้อผ้าออกก่อนนะ
โอ้ดิน มันเท่ได้ไหม แต่เสื้อนักเรียนมันเท่
งากวงทุ่งอ่ะ เออ เมื่อกี้มืดนะครับผม ภาพมืดอ่ะตักดีๆพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กินน้ำนะครับ เป็นยังไงครับควันช้างข้างบน ไหวไหม
อืมเปื้อนเลย
ไหวค่ะ
ได้อยู่เนาะ โอเคครับ
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าให้เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เห็นไหมเปื้อนแล้วล่ะนะ ขอเสื้อ เดี๋ยวมาใส่
ตอนนี้พ่อใหญ่กินน้ำนะครับผม บังคับโดย ขวัญแม่บ้านของเรานะครับวันนี้ ขี่ช้างพ่อใหญ่นะครับ เราจะให้ขี่กันทุกคนนะครับผม คนในครอบครัว Family ศรีทับไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ควานสำรองหรือว่าลูกหลานนะครับ เข้าจับได้กันทุกคนนะครับผมช้าง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เราก็ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมในวันนี้
ระวังมันเปื้อน แม่บอกแล้วว่าให้เปลี่ยน จับช้างจับอะไรมันเปื้อน
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาจากกัน
ทำไมอินเร็วจัง
ไม่เอาแล้วเอามาเดินมาทางนี้ เดินมาเลยครับ
พี่จ้าข้างล่างอ่ะ
ตอนจ้าชี้เลย
จ้ามาถูก
ไปกินที่หลักเลยพ่อใหญ่มากินน้ำข้างนอกบ้านนะครับผม
ไปบ้านเลยบอก
ไปบ้านเลยครับผม โอเคครับอยู่ตรงนั้นก่อนครับผม
เอานี่
อ่าในวันนี้นะครับ ก็ให้ชม แม่บ้านขี่พ่อใหญ่นะครับผม
เอานี่
วันนี้ก็ สนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะ
อ่าโอเคครับลาท่านผู้ชมก่อนครับเบนมาทางนี้ครับผม
นะคะ
อ่า ลาท่านผู้ชมเป็นไงครับ เบจูในกล้อเบจูในเบจูในลาดลาดเนี่ย
สูงสูง
เออ เอา บนสูงหน่อยครับ
สูงสูงครับเอานี่
บนสูงหน่อยเฮ้า
บน
สั่งได้ไหมชูงวงเร็วบนสูง เออเอานะครับผม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดกระดิ่งกด subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ